นี่คือเพชรเม็ดงามของวงการลูกทุ่งไทย ยังไงแล้วฝากให้กำลังใจนะครับสำหรับน้องต้นข้าวสุปรียานะครับให้ก้าวเดินในเส้นทางของดนตรีเส้นทางของเสียงเพลงเส้นทางของลูกทุ่งนะครับไปตราบนานเท่านานครับจะอยู่ได้นานแค่ไหนขึ้นอยู่กับกำลังใจจากทุกท่านครับวันนี้นะครับพวกเราทีมงานสอนวันโชว์นะครับขอกราบขอบพระคุณครับท่านกำนันไก่หรือว่าท่านกำนันชนินปุจฉาการนะครับแล้วก็นะครับเป็นกำนันของตำบลบางยางนะครับและเป็นผู้บริหารวงดนตรีท็อปมิวสิกนะครับสมุทรสาครด้วยและขอบคุณนะสำหรับคณะกรรมการที่น่ารักของนะครับวัดท่ากระบือทุกท่านขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านครับที่ดูแลความเรียบร้อยในงานนี้และที่สำคัญครับขอบพระคุณสำหรับพี่น้องทุกท่านที่มาร่วมชมคอนเสิร์ตในค่ำคืนนี้ไม่ว่าจะเป็นไรอันกับบัณฑิตหรือว่าน้องต้นข้าวสุปรียานะครับยังไงแล้วฝากให้ดูแลกันต่อไปวันนี้ผิดขอโทษโปรดขออภัยพวกเราทีมงานสอนพันโชว์พร้อมด้วยสองศิลปินขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เอา ยังไงทีเนี้ยโหทำยังไงไอ้นี่แหละชื่ออะไรนะ น้องมาเข้าเฟรมด้วยเอาจัดไป มาเข้าเองเลย ย่ามาด้วยย่ามาด้วย เอ๊ ย่าจ้า ผมมีทองมาย่าเป็นย่า ย่าผมไม่เคยเห็นนะแต่ว่าเรียกเป็นย่าย่านี้อ่ะ สีทอง ย่านี แต่ที่พาน้องไปเที่ยวร้องเพลงเลยเอามาหลาน ย่านี รักเขา แต่ย่านี
วันนี้นัดรวมตัวบ้านเซฟโซนได้ยัง
พี่มนาไปอยู่ไหนมาเนี่ย
สตอรี่
ดัง เอกชัยศรีวิชัยไปก่อน มาเป็นเพื่อนกัน
แต่ขับรถมารถติดมากเลย
เหงาเหรอ 160 300อยู่เป็นเพื่อนกัน
พี่มาไวนะ
เอาเถอะ
ออกจากนู่น6 โมงกว่า มาถึงนี่ทุ่มเลย3 ทุ่มกว่า รถจอดอยู่นู่นที่เจนู่น
นอนนี่เหรอ
ผมมาที่สมุทรปราการ
หรือจะกลับ
ตาม
สมุทรสาครมันไกลมากไหม
จอดทุกงาน
ปทุม
เวียนว่าเวียน คอยในโครงการอะไรนี่ไม่ได้ แต่เดี๋ยวนี้มาเทพเลย
รบกวนพ่อแม่ด้านข้างนะครับจะถ่ายรูปน้องช่วยต่อแถวด้านหลังนะครับ
ผมถ่ายรูปคืนแรกยังคืนนี้ คืนนี้ไม่มาเลย ครับ
พ่อแม่ด้านข้างขออนุญาตรบกวนนะครับต่อแถวด้วยนะครับจะถ่ายรูปน้องครับขอบคุณครับ
จะลงไลฟ์เหรอ ลงคลิป เอาเหรอ
ไม่ถ่ายก็เลย
กูลำลาไปดี
ถ้าหมดแล้วถ่ายได้
พี่เอาโดเรมอนไปไว้ไหน โดเรมอนอย่างผมเอาไปไว้ไหน หรือมันหมดไปแล้ว
เป็นคนที่ ยาวเดียวใจเดียวมาก
เอา
ถ้าเขาไม่พังพี่จะไม่ใช้อันใหม่
ไม่โดเรมอนตัวน้อยมันหายไปไหนแล้ว
ในกระปุกมันน่ารัก
หมดเหรอ
ใช้ดีอยู่นะ
มันไม่ใช้แล้วโห
แต่ว่าอันที่ซื้อมาแบบถูก อันที่ว่า100 กว่าบาท
บอกไงไอ้นี่มันแพงก็จริงอ่ะมัน400เลยนะ มันใช้ดี
ใช่ไหมใช่ไหมข้าว
อย่าหลงของถูกซื้อมา
หายไปหลายวันนะพอนุชไปไหนเนี่ย
ประมาณ 400โอเค
3 วัน ไอ้ไป3-4 วันแล้วนะไม่เห็นป่านุชเราเนี่ย
ไม่ดีแป๊บเดียว หมด
ป่านุชเดินสายบุญสายบุญป่านุช
ใจเขาบอกรักด้วยใจ
เอา ทำไมไปอยู่ข้างหลัง
ทีนี้ผมขโมยเงินเมียเติมเต็มถัง
เอา ตายห่าแล้วมาข้างหน้าไหมเนี่ย
เราก็วิ่งไล่สามงานอาจารย์นี่กันนะ
ไม่ได้หอมให้
เดี๋ยว แล้วว่า1,700 ตอนเย็นเนี่ย
ส่งมาเอ้ยมา แทรกมา
ต้องอุปการอุปการ
ตามนี้แหละตามนี้แหละ แป๊บพี่นะแป๊บเดี๋ยวปรับ สุพร ตามนี้แหละตอนแรกที่สุพรมาก่อนนะ โอเคโอเค ใช่เหรอมาก่อนเขาไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงมัน คิดยากเกินเดี๋ยวยากขยับอย่างนี้นะประมาณนี้ได้อยู่ โอเคนะประมาณนี้นะ
ต้องดันไปนะครับถอยหลังไว้
สูงไม่สูงได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มีไฟไหมแบบเอาแบบ มีไฟไหม
ครับเปิดหน้ากล้องไว้เลย จะได้ไวขึ้นจะได้ไวขึ้น เปิดกล้องรอไว้เลยนะครับเปิดกล้องไว้ต้องตั้งเวลานะครับเชิญครับเชิญครับแม่ ไม่ต้องดันไปครับไม่ต้องดันไปแม่ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย พ่อก็ถ่ายรูปมา
ถึงบอกว่าการรักษาเวลาเป็นเรื่องที่ดี
ถ่ายทุกคนใช่ไหมจ๊ะ
ไปดันนู่นคนถ่ายลำบาก ดันไปหน้า
ไปดูโดเรมอนนะอึด
ครับ
ใช่ไหมอึดอึดอยู่นะ
พี่ไปเช็คราคาใน Shopee
ต้องดันไป
ซื้อเซเว่นดีกว่าไม่ต้องส่ง ซื้อเซเว่นดีกว่า แต่มันไม่มีทุกเซเว่นนะ เลือกเอา
โอ้โหยืนจนหัวเข่า เรายืนไปกี่ชั่วโมงเนี่ย
สงสัยคลิปถ่ายรูป ผมจะเอาคลิปละประมาณ20 นาทีนะเพราะว่ากลัวว่ามันจะยาวมาก
ครับด้านหลังเลยครับด้านหลังครับ
ว่าเดินล่างด้านหลัง
ขอมาด้วยกันเชิญเลย
ไปเลยไปเลย
ได้คู่กับแม่เลยลูก
เป็นได้ไหม
แป๊บอยู่ตรงนี้
ครับข้างหลังเลยครับ
ด้านหลังเลยนะครับ ครับ
ได้
ไม่ต้องไปนะครับยืน
เป็นด้วยได้
ไม่มาไม่เซ็นจริง
อ๋อได้เดี๋ยวเข้าไปถ่ายกัน ถ่ายก่อนถ่ายก่อนก็ได้ครับจะไปเป็น ถ่ายก่อนเลย เดี๋ยวเราส่งให้ ยาไม่เห็น
ไม่
ฟ้องวันนี้ยาไม่เห็นหรอกยาได้ไปเยอะเฝ้าอยู่นู่นแหละ เออไม่บอกไม่บอก ยากลางล้มอยู่นู่นแหละเฝ้าล้ม โทรศัพท์
นี่ค่ะนี่
ได้
เปิดกล้องไว้นะ จะได้ไวๆไม่ต้องตั้ง
เอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าคนอื่นคอย
ความสว่างได้ว่ะ
เร็วๆหน่อย เดินด้านหลังอ๋อมาด้วยกัน
มี สายันเขา จอด ก่อนถึงงานประมาณกิโลนึง
แล้วตื่นเช้ามา
กลางวันเดี๋ยวว่าไปดู เพราะว่า
ใครครับ
ใจรัก
ดูน่าดูเลย
รักต้นข้าวไม่รัก
ก็รู้อยู่แล้วว่ามาคนเดียว
หลายวันเลย
เอาเหลือง
งานยาว ได้
ใช่วันนั้นฝนตกนะฝนตก ฝนตกเขาสู้ไม่ไหวครับน้องไม่สบาย
เอาเลยเอาเชิญจ้าเชิญจ้า
จะดูงานไล่
ได้แล้ว
คืนนี้ไม่นอนนะ คืนนี้ไม่นอนนะ
ไม่ต้องดันเลยครับไม่ต้องดัน
สองแก้วแล้วไม่ต้องนอนเลย
กลับมาทำงานเลยแอนนาวเลย
อะไร ได้ยินนะ
นาวเขาไม่ได้นอน นอนน้อยแต่นอนนะ นอนนานนะ
ตาจะเป็นหมีแพนด้าไปแล้ว
อยู่คนเดียวแล้ว เกิดมาต้องมีครอบครัว
วันนี้พักส้มตำกันนะคะ วันนี้ไม่กินแล้ว
สัญญาไม่มีใครมา
รอคิวน้องอย่างเดียวเนี่ยรอ
โอ้โหเยอะมาก
พี่นาได้ไปดูละครน้ำเน่าไหนมา
ตี 2
แล้วนานๆได้มาทีไม่เป็นไร
ได้ น้อง
พี่มานะสัมภาษณ์ผมเลยดีกว่า ทำคลิปสัมภาษณ์ผมเลยดีกว่าหยอกนะ ได้แล้วก็ได้ ได้
หนึ่งในนั้นจะมีเราเกือบคนสุดท้ายเพราะเราต้องเอาเงินให้น้องนะเนี่ย800เนี่ย
ชาวใต้น่ารัก
800น้องข้าวเนี่ย
มาจากตัง
จะให้หน้าเวที300ให้ไม่ทันนะเพราะว่า
มาตังมาจากตังอ่ะใจรัก
ทิ้งกล้องไม่ได้เบียดกล้องล้มอีก ยากมาก เป็นโหดขนาดนี้
นี่ตังสุราษฎร์นครศรีธรรมราชมายะลามา เปิดตัวมาไกล
ประมาณ
พ่อเดี๋ยวไปหลัง
เปิดกล้องรอเลยครับเปิดกล้องรอเลยครับ
การไปขอถ่ายรูปลำบาก
มาเดินเลยครับ
มาด้วยกันนะครับด้วยกันเข้าเลยตรงนี้ตรงนี้
แม่ข่าวสารมีคนเราอีก3 ชั่วโมง
พ่อเชิญ
ครับ เราอีก3 คนเราอีก3 ชั่วโมง
เนี่ยถ่ายรูปกับน้องเสร็จแล้วเดี๋ยว
เศร้าเลยนะ
เปิดกล้องรอไว้กับแม่ไม่ต้องตั้งเวลานะเปิดกล้องรอ เชิญครับ
ด้านหลังเลยครับ
แป๊บนึงไม่ต้องดันไป
วันนี้พี่บุญญาลินมาด้วย
จ้า
อยากแซว
อ๋อ
ให้มันจะรีบทำงาน คุณยังก็ตามไม่ไหว ให้ทำงาน
ครับ
เขาอยู่ได้ให้เปิดกล้องไว้เลย
อยากจะมาทุกวันเลย
จะถ่ายเองก็ได้ถ่ายเองก็ได้ไม่เป็นไร
แม่
ครับ
ไม่ได้
อ๋อนี่ส่งให้เลยอ่ะขนาดนั้นเลยนะ ถ่ายได้ส่งให้หมอไป ส่งให้ขึ้น สองคนคู่เลยใช่ไหม
บอกน้องคนเราไป ท้าทาย บอกน้าไงมีน้าไป
ได้ได้เดี๋ยวบอก
ท้าทาย
สองคนขอสองลูก
ไปมาได้ ฮะ บอกผมออกทางนี้เนี่ย ไม่เป็นไรบิน
ว่าก็คือกล้องไปเลย
หายเดินครับ แป๊บนึงไม่ต้องดันนะ
อืมครับครับแป๊บเดียวน้องแป๊บเดียว น้องยังรอได้เลยเราก็ต้องรอได้ เพราะเราถ่ายเสร็จจะมีคนข้างหลังเราอีก
ดีใจไหมพ่อดีใจไหมพ่อ
น้องยังรอเลย โอ้
ยอดไหม
อ๋อ
เอ๊
เออ หนึ่งในล้าน
เกิด เป็นหนึ่งครั้งของเรา ในร้าน
ดีหรือไม่ดีหนึ่งในล้านนี่ยังไง
เออหนึ่งของประเทศไทยและประเทศนอก
สุดยอดอ่ะ โอ้นี่คนที่เต้นเมื่อกี้นี่เปล่าเนี่ยเขาจะใช้รองเท้าได้จำรองเท้าได้เต้นอยู่หน้าเวทีใช่ป่ะ
ตัวเล็กไปตัวเล็กไป ไปมาไป แป๊บนึงครับแป๊บนึง มาด้วยกันใช่ไหม มา
นั่นก็มาคนเดียวเขาเต้นคนเดียวนะที่หน้าเวที
กลับไปนอนหลับสบาย
ถ่ายคู่ป่ะครับถ่ายคู่เดินได้เลย
ถ่ายคู่กันได้เลยครับผม
คู่เดินได้เลยครับ
อ๋อคนเดียวก่อนนะอ๋อ
อ๋อได้ได้ได้